จบอยู่หลังั
สวัสดีคร บพี่น้องครับในเวลาเช็คเสียง
ห้า
check sound แล้วครับ
เหมือนฟ้า บันดาล
อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ
พาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำบ่ลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางหัวลางตา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี น้องเขา กราบลงตักลงฟ้า หัวใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ห้าง พ่อลาลัดไปทางบุญ ลาลัดไปทางถาดลาลองมาทางถาดเลย อาจารย์คะหนูขอสอบเพลงฮักอ้ายหลายเลยค่ะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งแล้วแล่นมาสั่น เออ
แม่นแม่นแม่น
แม่ว่าแล้วต้องมาทางนี้ก่อน
บ่ต้องไปทางนั้นลาลัดไปทางถาดลาลองมาเลยไหม ไปหาทางเขาบ่พอ
วัดสำโรงนะครับมื้อนี้ครับบ้านส้มโฮง บัตรละหนึ่งร้อยบาท
บ่ได้ฟรีเด้อค่ะ เสียบัตรเลยจ้า
อยู่ปทุมรัฐครับร้อยเอ็ดครับมื้อนี้ เออพี่น้องเข้ามาหลายแล้วครับตอนนี้ เอ้าว่าเป็นแม่บี <laughs> เห็นแต่แว่น <laughs> โอ้เงาะคือแต่งตัวกู้แท้มื้อเนี่ยเบิ่งดูเบิ่ง มีการแต่งตัวพนุ่มมื้อเนี่ยไป เออ ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันที่สิบเก้ากับยี่สิบครับสองมือครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสคริปต์ใหม่โชว์ใหม่อุ๋งอิงนะครับ จะยู่ดอนแม่เมื่อวันที่สิบเก้าครับ โชว์ใหม่สคริปต์ใหม่ศิลปินรับเชิญกะ คู่แฝด โอ เอ นะครับ
มาแล้วต้องเผาลัดมา
ได้ยินเสียงอยู่เอ้าเสียงอยู่ใส่
มาแล้ว
พอยุทธอยู่ใสจ้า พอยุทธ มาไม่พอหาลามาหัวเลยเด้
โอ้จะเป็นนางคักนางแน่นะ
อีหยังพอ
เอาเอาศาสตร์มาเอาศาสตร์มา อ่ะพี่น้องที่เขามาหอดมาถึงกันแล้วนะครับจะฝ่าบวกมาเลยได้แม่เด้อแวะที่บูธงานให้หน่อยนะครับที่ ชุดสีเขียวๆสาวสวยๆลูกสาวขยืนอยู่หันนะครับ แจก เอ่อเมื่อนี้อีหยังของเงาะ ขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนนะครับ พี่น้องไปชิมฟรีนะครับไปชิมฟรีนะจ๊ะเดินเข้ามาถึงแล้วแวะที่บูธงานของเรา ที่กะทิอร่อยดีกินแล้วที่นกติดใจครับได้ความมันความหอมของกะทิสดแท้ และอย่าลืมนะครับทำอาหารครั้งคราใดอย่าลืมเรียกใช้กะทิตราอร่อยดี
เดี๋ยวไทยขาข่อยได้สักกันใช่
และก็แวะไปที่บูธงานเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็แจกขึ้นกันพี่น้องครับ ท่านที่ ไปร่วมลุ้นเล่นเกมเพียงแต่ท่านมีโทรศัพท์มือถือไป add ไลน์รับทันทีครับพวงใหญ่ๆแบบแบบเบอร์เลอร์เบอร์เขือพี่น้อง นะครับโยนเข้าห้าห่วงได้เสื้อหนึ่งตัว โยนเข่าซี ก็จะได้เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบพี่น้องร่วมรุ่นเล่นเกมน้ำกันเด้อบ่ได้เสียเงินพี่น้องบ่ได้เสียเงินตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายนอกรีบเร่งระวังเข้าสู่คะแนนตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
ปาดแลนมาสั่นอุ๋งอิงมัดบ่คิดว่าเพิ่นจะมาทางนี้ได้เนาะ
อ่ะตอนนี้เซ็กซ่าอยู่ครับเซ็กซ่าอยู่
เอาผู้ใดลองแทน
พี่น้องเข้ามาเด้อนะครับ ตอนนี้อุ๋งอิงออกแล้วนะจ๊ะ
อ้ายไม่มีคืองามแท้ว่ามือเนี่ย
อยู่กับพี่กับน้องหน้าเวทีเพราะฉะนั้นพี่น้องแวะเข้ามานะครับหน้าเวทีและอย่าลืมแวะไปที่อุโบสถหลังใหญ่ของเราด้วย
เออ
ครับผม
ตอนนี้เมื่อนี้เป็นการ
สวัสดีครับ
เฉลิมฉลอง
ครับ
ยกช่อฟ้า
อ๋อ
ช่อฟ้าเอกสิขึ้นสู่ บนวิธีโบสถ์ใหญ่ๆนี้นะครับและเป็นพิธีพุทธาภิเษก
ครับ ว้าว
พระประธานในอุโบสถ
ครับผม
เมื่อนี้เป็นบุญมหากุศลผู้ขาให้เรียนพัดไปพัดมาอยู่ถนนเสนีคืออธิษฐานอยู่ สาธุเด้อผู้ขาบุญมีวาสนาทรงให้มีบุญวาสนาในมาล่ำ
ครับ
เฉลิมฉลองอุโบสถหลังงามๆหลังนี้
ได้มาอีหลี
ใช่ไหม
ได้มาอีหลีสาธุนี่คือสิ่งที่เห็นกับตา
โอ้ ครับพ่อ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าครับอุโบสถหลังนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
เออเป็นอุโบสถที่ศักดิ์สิทธิ์
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องบ้าน เข้าพี่น้องทางวัดทุกรัฐอย่าลืม อ่ะคนนี้เช็คสาว
ยืนยันตัวตนก็ยืนยันตัวตนก็
หักอายสฟ้าแต่สินาบอกน้องหามีบุญ หักอายเป็นสุดแต่ว่าน้องคนเฮ็ดบ่ลงสเปคน้องฮักยังตาฮักก็หนูขอแต่น้องต้องเข้าใจตรงบ่มีหนุ่มอยู่ในใจ แต่น้องรักที่ได้หัวจากในน้ำเดินบ่ที่ห่อตลอดแต่ถ้าเขาเป็นไปบ่ได้หากอยู่แต่ว่าหนูมีบุญทางกายน้องขอโทษอ้ายหลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูบ่มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาหักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมันผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันซาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจะมาพอกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องลืมชาตินี้เฮายืดติดคนละหมองขอโทษที่น้องทิ้งเขาบ่ได้ยังฮักอายหลายบ่บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมีผัวแล้วเออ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 
คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ